สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม วันนี้พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินต้มปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าพี่น้อง นัวๆแซ่บๆพี่น้อง ใส่พริกเผาพี่น้อง โรยพริกป่นมาแล้วพี่น้อง พริกเผาบ่าวบ้านนาคั่วใส่นำพี่น้อง นี่ แจ่วมานำพี่น้อง แจ่วพริกดิบพี่น้อง พริกดิบ พริกสด พริกสุก คั่วตำใส่พี่น้อง แซ่บๆ มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆเต็มตีบคือเก่าครับผม มา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เอาแบบเป็นท่อนพี่น้อง หั่นท่อนมา บ่ได้เอาเป็นโตพี่น้อง มันตัวใหญ่ มันยาว มันสิเลยถาด <laughs> บ่าวบ้านนาจัดแบบท่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย คักหลายพี่น้อง ใส่หอมแดงมานำครับผม ขออนุญาตใส่มือครับ หั่นมาเป็นท่อนเลยพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง สุดยอดเลย กินฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง ผักก็เลยมาแกมหน่อยหนึ่งพี่น้อง เป็นโหระพา ลูกตัวใหญ่ครับ คุยเด้อพี่น้อง แจ่วนะ พริกจี่พริกเผาพี่น้อง ใส่หอมๆ โอ้ มันแห้งครับ แซ่บบ่ค่อยพี่น้อง แซ่บแฮง ของแซ่บพี่น้อง จัดมาฝากพี่ตอนน้อง โอ้ย แจ่วนี่แบบคุยนะครับ ครับ มาเด้อครับผม แซ่บๆ บ่าวบ้านนาพี่น้อง พริกขั่วใส่พี่น้อง จวดๆ เลยครับผม หอมๆ เดี๋ยวต้มปลาดุกเฮา แซ่บแฮงพี่น้อง จัดมาสองตัวใหญ่พี่น้อง ในหัวมันนำ ตอนแบบ โอ้ย พี่น้อง มันดีครับผม ตำแจ่วพริกดิบ หัวบักบัวกระเทียมพี่น้อง โอ้ย มันดีครับ คุยเลยพี่น้อง โรยพริกป่นจ้วดๆ พี่น้อง มาเป็นตอนมื้อนี้ มันคักครับ พริกเผา หอมแดงเผานำพี่น้อง ต้มใส่เครื่องเทศพี่น้อง ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเฮาแซ่บๆ ครับผม สุดยอดหลายครับ ใส่หอมสดนำ แซ่บนัวหลายครับผม แจ่วนี่สูตรคุยเลย แซ่บแฮงพี่น้อง หัวใหญ่ครับ จูบเลย มันเป็นมัน สุดเท่านั้นพี่น้อง โอ้ย มันเลย โอ้ย ซดฮ้อนๆ มีแฮงครับพี่น้อง ม้างหัวปลาดุก มันแฮงดี ตอนพอดีพี่น้อง ไซส์กำลังงามปลาดุกครับ ซดฮ้อนๆ มีแฮงครับ ปะโถ ปลาดุกตัวใหญ่น้ำมันพี่น้อง แซ่บ ใส่กับยอดโหระพาหอม พริกพี่น้อง โอ้ จวดจ้าดครับ หอม พริกขั่ว พริกเผา แซ่บบ่ค่อยเลย แซ่บ ของแท้ดีพี่น้อง ของแท้แท้ว่าแซ่บ หัว หลุดหัวจักบาด อย่างมันเลย โอ้ย ซดน้ำไม่ร่อยครับ ตับพี่น้อง ตับปลาดุก จูบหัวพี่น้อง ดูดหัวมันจั่งมันนะ เล็มพี่น้อง มันพี่น้อง มัน เบิดละหัวมัน สุดยอดพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บแฮงพี่น้อง มา ล้างปากเลย มะยมชิดพี่น้อง มะยมชิดหน่วยสุกๆ น้องใหญ่ๆ โอ้ย ล้างคาวพี่น้อง ผลไม้ล้างคาว โอ้ย โอ้ หวานดีครับ อุ้ยน้อง หน่วยงามๆ ใหญ่ๆ เลย กินผลไม้ล้างคาวพี่น้อง กินของคาว กินตามของหวาน โอ้ย หวานคัก แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง แซ่บบ่ค่อยแซ่บแฮงพี่น้อง ของแซ่บแบบอีสานบ้านนาพี่น้อง ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าพี่น้อง ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง โรยพริกป่นกับแจ่วพริกดิบพริกสุกพี่น้อง ขั่วตำหอมๆ แซ่บๆ กับได้มะยมชิดมาล้างปากพี่น้อง เอา ก่อนจากลาก็คือเก่าครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวบ้านนา ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องขอโทษขออภัยไว้นำนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ